มาอีกเป้าหมายหนึ่งบ้านเฮาเอิ้นว่างัวกระทิงค่ะพี่น้อง นี่ ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นว่าบีซอน นี่ค่ะชื่อมันชื่อบีซอน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาชมของจริงไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ กว้างใหญ่มากค่ะพี่น้อง คิดว่าสิไปบ่รอบดอกมื้อนี้ อันนี้มาโซนขึ้นทางบันได ขึ้นทางบันไดถึงทางสะพาน อ่า ทางสะพานทางสูงสุดมาค่ะพี่น้อง คันแม่นนี่ก็เอิ้นว่าถนนด่วนนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง มาก็เลยสิไปอีกเบิ่งจุดเป้าหมายบ่รู้ว่ามันสิไปฮอดเส้นทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาตามมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Men
Hur gör den?
de stora. Mm.
Vill ha sitta eller?
Eller vill du titta eller vi går vidare?
Sitta alla de kommer varje gång och titta det är färdigt.
Ja.
นี่มีรถแล่นรอบค่ะเจ๊พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่หนึ่งค่ะ ของแพะของแกะจ้ะ เพราะว่าฮอดตอนช่วงนี้เขาก็พักผ่อนเขากินอาหารอิ่มเขาก็พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นควายงัวบ้านเราก็แม่นนอนเคี้ยวเอี้ยงเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะมามาตามไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มาฮอดอีกจุดหนึ่งค่ะ คือแกะ แกะนี่ค่ะ นี่ เป็นของแกะ นี่เพิ่นก็นอนอยู่ข้างล่างนี่ตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่เพิ่นก็นอนอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาของเพิ่นเด้อล่ะ นั่นเพื่อนเพิ่นอยู่ข้าง เพื่อนเพิ่นอยู่ข้างนั่น นั่นจ้ะ แต่เพิ่นมานอนอยู่นี่ผู้เดียวนี่ เห็นบ่หน้าตาเพิ่นนี่เพิ่นมานอนอยู่นี่ผู้เดียวค่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยดังงุกงิกงุกงิกเพิ่นน่ะหายใจเพิ่นน่ะ ค่ะพี่น้องมาตามไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งหยังอีกจ้ะพี่น้องบัดมา นี่ค่ะ บ้านเฮาเอิ้นว่าหยังแมวน้ำแม่นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เพิ่นขึ้นมานอน เบิ่งในสองตัวนอนปานว่าตายแล้วแหมพี่น้องเบิ่งในเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ แม่ปานว่าตายแล้ว เพิ่นน่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ อ่า เห็นบ่ แน่นอนคือตายแล้วนี่ล่ะ อืม อืมเบิ่งหางน้อยๆก็ว่ายน้ำดีดี เบิ่งหางเบิ่งตีนเบิ่งมือเพิ่น เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นมานอน นี่ติวิธีนอนแบบนี้เองเออ นั่นน่ะ อ่า เพิ่นน่ะ เห็นบ่ เอ้ามาเบิ่งแล้ว เฮ้ย เอ้ย ทิตา นี่มันมีสองตัวมีสามตัว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เนาะ พามาเบิ่ง พู้นน่ะ พี่น้องเป็นตาฮักคือเด็กน้อยเป็นตาอุ้มนิ่มดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ๋าก็เพิ่งมาเห็นใกล้ๆตอนนี้ล่ะจ้า ค่ะพี่น้องมาบัดนี้สิพาไปเบิ่งอันใดต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะตามไปชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะมาถึงจุดตรงนี้แล้วนกเพนกวินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเฮามาชมนำกัน เฮามาชมนำกันเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเขาเล่นน้ำ เพิ่นน่ะเพิ่นขึ้นนั่งบนบก เพิ่นน่ะเพิ่นเล่นน้ำสนุกดีค่ะพี่น้องเขาบ่บินหนีแหมค่ะพี่น้อง อืม เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะไล่กันในน้ำเห็นบ่ พี่น้องเห็นชัดบ่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกไหลตกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
Kolla vad fint de simmar under vattnet.
อืม
Kolla nu bara så fort du tar en sked så du inte får någon geting på skeden bara.
เขาเล่นน้ำเขาไล่กันกับนกก็คือกันกับเด็กน้อยล่ะจ้ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ย่าจ๋าพามาเที่ยวสวนสัตว์ของประเทศสวีเดนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โดยภาพรวมหลายๆภาพ โอเคค่ะพี่น้อง เฮามาตามไปเบิ่งหยังอีกนำกันค่ะ ย่าจ๋าสิพาไปเบิ่งหยังเนาะมาตามไปดูไปชมนำกันค่ะพี่น้อง มีนี่กรีซคือคอกหมูคอกม้าค่ะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งม้าก่อน นี่ค่ะพี่น้อง มีม้า อ่า นี่ค่ะ เบิ่งพนักงานเฮ็ดงานดูจ้ะสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง มาทำงาน ค่ะ ทำงานก็มีเกียรติศักดิ์ศรีมีวิทยุติดแอวพู้นเด้ นั่นน่ะ พวกแบ้พวกแกะพวกแพะน้อยๆอืม อืม นี่ก็มาอีกสถานที่หนึ่ง นี่ค่ะ อันผักกะ อันผักกะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาตัดขนมันค่ะ ตัดขนมันไปเฮ็ดเสื้อเฮ็ดผ้าได้เลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหลายๆสัตว์หลายๆอันหลายๆอย่างร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปยาจ๋าสิพาตามไปเบิ่งหยังอีกบัดนี้ ตามมานำกันเลยค่ะพี่น้อง นี่มาชมนำกันค่ะพี่น้อง เขาก็เอาไม้กั้นไว้ยาจ๋าก็เข้าไปบ่ได้นี่ค่ะ ผู้ใดรู้ว่าโตหยังในบ้านเฮาเคยเห็นเคยมีบ่ค่ะพี่น้อง นี่ยาจ๋าพามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งบ่ถนัดปานใด เอาโอเคค่ะ เดี๋ยวสิพาขยับไปหม้องใหม่อีกเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่ค่ะพี่น้อง
De läskiga.
นี่
Men flamingosarna är fina.
นกกระยางค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นโชว์ นกกระยางขาวขายาวเกินเทินอีหลีติเพิ่นว่าแม่นอีหลีตัวนี้เนาะ ว่านกกระยางขาวขายาวเกินเทิน ว่า สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมนำยายจ๋าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะพอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ